นะแกอยากได้ลูกศรสีอะไรแกพูดมา
ลูกเต๋าสีเหลือง พอลูกเต๋าสีเหลืองนะจ๊ะ
เหลือง 13แดง2เอา
อุ๊ย ฉันเริ่มก่อนนะ Stand up Bunker ดู
อุ๊ย แดก รูท
คูโนดาน
บัฟฟาโล
โอ้ตัวหนึ่งใบครับน้อง ไลท์ตัวหนึ่ง
Yes
สิ้นสุดการเทิร์น
ก็เทิร์นจั่ว
What the fuck
ไล มนุษย์ค้างคาวปีศาจ อีเลย
ปล่อยครับ
ได้เข้า ฮิวพลัง
ที่พลัง
จั่วเพิ่มปะ
ไม่งั้นผมลืมไปเนี่ย
โชว์ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเครียดอย่าเครียด
ไลท์โห
เครียดหรอ
เล่นเลยเปิด5
เครียดหรอ
5 3 1 2 3 4 5ไม่เจอครับ นกมันอยู่ในมือกูไง ฟินิกอะกูเข้าเทิร์นจวดได้ฟินิกเนี่ยกูโอ้โหอย่างนี้เลยอะน้อง
เมทัลลิก้าฟินิก
เมทัลลิก้าเฟนิกเลยอะ
กดเทคนี้ทิ้ง แต่ไม่ได้จั่วนะเพราะแวนไม่ได้เกรดสี่
ใช่ 10แวน
10แวน
ครับ
มิด
โอเค
ปล่อย อ้วนก
ผ่านเลย
เธอจั่ว ไอ้กรวกไอ้พุ่งไม้ ไหล เทคครับผมความหนึ่งเสิร์ฟเกียรติหนึ่งไม่เกินหนึ่งใบลงมาครับ
ไม่ได้อยากรู้เท่าไหร่
จะพูดฉันจะพูดอ่ะ มึงอย่าเสือกไอ้แว่น
ใครเริ่มหลังนี้เจฟได้คือคิวยัง
ได้แล้ว ไม่ต้องมาถามผมนะ
สลีปหายากนะครับอันนี้โอ้โหตึงมากสลีปสตาร์เกต
ตึงเปี้ยเปี้ย เปี้ยเปี้ย
เจฟเป็นอะไรอ่ะ
เป็นหมู อยากเห็นทุกคนช็อกตายปะ สวัสดี
พี่สว่างอย่างนั้นทำไมอ่ะ
โอ้มือกู เดี๋ยวกูมีปัญญาเก็บใหม่นะ ตอนนี้มีปัญญาเขาเดบาร์สบัสจั่ว
นี่โซอ่ะ โซเฮีย
อย่ามาเสือกไอ้แว่น โอ้โหเชี่ยมือบูทแวนเลย ดีเลย15
15เข้าเลยครับ
โนทิกเกอร์
เช็คโนทิกโอ้โห next strategy
เด็กเดจีโนเน็กเดจีตกแดม
อะไรตัวนี้
ฉันต้องมอบอย่างนี้ให้แกหรือเปล่า
ขอบคุณมากครับน้องเจฟ ฝั่งนี้มีอะไรครับฝั่งนี้ครับ Next strategy 1 2 3 4 ไม่เอาได้ไหม ไม่เอาแล้วกัน ไม่รู้จะทิ้งอะไรอะในมือของใช้หมดเลยอะ
ได้อะไรผมโดนเจ็ดอ่ะ
ไป
ไอ้สัส
<laughs> ไม่
next day G
แต่ว่าลุกไม่ได้เนาะ
ใช่ลุกไม่ได้ แล้วไปทำไมทั้งนั้น
นั่นน่ะ กูตายทำไมอ่ะ กูตายทำไมวะ
ปั๊มฟอนไง
ก็ตายพร้อมฟอร์เออ มันก็ทำได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ไม่ตอบไง
10 <laughs> เออไม่มีทิ้งมือ18บวก5 23
เยสเยส 23 ว่ะเยสเยส
โซบา โซบาก่อนน้อง
เยส23ว่ะ
เฮ้ย
เยส
ตัวหนึ่งนะ
เยส23 ว่ะ
มันตีเสร็จปะหรือว่ามันกดได้เลย
กดเลย25
แบน
15เข้ามา
โอ้โห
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 กลับด้านเลย
กลับด้านด้วย
เชียร์ไปเดียมาร์กัส โนทิก
23 33โซบาจั่ว
33อู
ใช่ครับ
ปล่อยไป
ผ่านเทิร์น
เป็นจั่วครับ ไล่เลย แต่คาดูว่าตู โอ้ยปวดเลยอ่ะเทครับ
ไม่ได้ฟอนต์เนาะ
ฉันจะทำเหี้ยดีเนี่ย อ๋อแดก เกียรหนึ่งเอ้ยมันก็เป็นไอ้นี่อยู่ดิ แดกเหี้ยเนี่ยไป จั่ว ก็เก็บสไตฟรี
มือไม่ตลกอ่ะ ไม่ตลก
ไม่คำเหรอ
ไม่ขำเลยมือตอนนี้
มือแม่งไม่คำเหรอ
อืม
มือฉันก็ไม่ค่อยคำเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะเชื่อนี้กับเชื่อนี้
คุณเอาข้างคาวทามินเหรอเจฟ
ใช่เอาของข้างทมิน
โอ้
โอ้โหมือแม่งสัวมาก
ดับเบิลมอร์เฟส
เฮียโคตรกากไอ้เฮียเลนเฮียนี่ อะไรเนี่ย บวกไป 20,000 33,000
33,000เข้าเลย หนาขี้พอ
ฮิวนี้ก่อน
อยู่ ได้อยู่ได้
พลังข้างนี้
เช็คคิพลังแวน แวน23
พลังแวนไม่เท่าไหร่ พัน23อันนี้ เมื่อกี้ขีดพลังนี้เนาะ25
ขอ5,000
ใช่27แวน
ขอหมื่น
ขอ5,000
5,000
เอ้ย27 37ไม่ทิกมือ
37 อ่ะ ขอหมื่นใช่ไหม
ไม่คิวทิกเกอร์
6
37 37
37ขอ 15,000ไม่20,000เลย
25,000 โอเค
มือกี่ใบครับลองเซฟ
เยอะนะ
6ดูไพ่
2 4 6 8 9ใบ
6 9ใบเลยเหรอ
9ใบ ดาเมจอยู่ที่2แดม
จะไปทำไมวะในเมื่อในมือกูมี
ชี้อะไรวะ ดิดเอ็กเลย ดิด อุ้ย มึงมีเฮียจะตีแล้วเหรอ
มือกี่ใบอะ
9ใบ
ใบมือ2ใบเลยเหรอ
ปิดเหรอจะปิดเหรอเยสปิดเหรอ
ใบมือ2ใบใช่ไหม
ไปมือใบเดียว
ใบเดียว ใบนี้ไปเลยขอ2ใบนะครับ ที่เวลาตีก็ขอ2ใบขึ้นอยู่แล้วดีกว่าจะทำทำไมวะ
ไม่มันไม่เอาเซนติเนล ต้องความหนึ่งนะ
ที่เหลือแล้วกัน
บูเลโอเหี้ยคนแรง
บูเลย 15 25 25บวก8
33
33เพราะไม่มีทิ้งมือ33
จั่ว
ไม่จั่ว
อ๋อไม่ทิ้งมือ
33
10 18 28ไหมถ้าไม่ได้ทิ้งมืออ๋อไอ้แค่นี้ได้บวก 5,000
บวก 5 33
ขอ25,000 25,000
โซ่ไม่พอ แวนเลย
อย่าบูทอ่ะ15
15
28 2ใบ
ออแวน
เย้
ฮิว
ตึงแขนเลยเหรอ
ตึงมากแม่ ออแวน
โอ้ย
นี่ไงตึงไหม
ต่อพลังแวน
ทิ้ง 1 2ทิ้งเล่นบุเลย2ใบเราได้ใช้เทคใบเดียวเนาะ ฮิวดีทายตัวนี้ ฟอร์ด แวนแล้วก็กดเทคโซบาร์1กระโดดคนนี้มานี่ เก็บใต้กอง จั่ว1 มันกะตีห้ามเซนติเนล
เท่าไหร่
มัน13บวก15 28 28บวก5 43เอ้ย28บวก5 33บวกฟอส43,000
43ตอนนี้ยืน 23
ขอ2 ใบ
33 13 เอ้ยตอนนั้นขอ2ใบนี่หว่าใช่ไหม
ใช่ขอสองใบ
ตอนนั้นให้มือแค่ใบเดียวอยู่ กูให้มือ2ใบ ใช่ไหม ใช่ป่าว ขออีกใบนึง อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้43,000
23 43 53 58ขออีกใบ58จะขอ35,000 35อ่ะ
48
ได้ทิกหนึ่ง58
58,000
3
43 53 2ได
2ใบ
นี่ตัวหนึ่ง
อุ้ย ขอ
ทำได้เหรอ
สองได้ ให้ใคร
ให้โคโนเจ็ตจั่วหนึ่ง ชนะไปแล้วให้คนนี้
ขีพลังนี่
ใช่
What the fuck เหี้ยของมึงเนี่ย
เฮ้ยออกโคโนเจ็ตไปก็น่าสนใจนะ
มึงไงขี้พลังเหี้ย
ออกโคโนเจ็ต
ก็แค่นั้น
<laughs>
มึงขี้พลังเหี้ยงงมากแม่เท่าไหร่เอ่ย
ตี มีการทิ้งมือไหมเมื่อกี้มีใช่ไหม
มี
13อันนี้มันบวกพลังปะ
ถ้ากดเอาบวก
โอเคบวก5,000 18 18 28 38 48 48บวก8 48บวก13
48
บวก13
48บวก10,000 58 58บวก3 61,000
61
61กดไหมนะ ก็กดนะมึงนับพลังอยู่
61
61ใช่ไหมแวนยืน23
yes พลังมันแรงๆจังวะพลังมันแรงเกินไปไหมวะ
เกินต้านเหรอ
พลังมันกูนับพลังถูกหรือนับพลังผิดวะ
อ่ะกูอ่ะมันยืน18นะ บวก10,000 28ได้2ทิกใช่ไหม
18
ให้มึงป้องมึงให้นี้ทิกหนึ่ง
อ่ะฮะได้2ทิก20เป็น48,000บวก13
เฮียเปิดเครื่องคิดเลข
61,000ถูกแล้ว
เปิดเครื่องคิดเลขเฮียโง่
<laughs> 61,000
เชี่ยนี่คณิตคิดไม่ไหว อ่ะ
61,000น้อง
ก็คือกูขอ40,000เนี่ยแค่นั้นใช่ไหม
yes
อันนี้อ่ะอันนี้25,000ขออีกอ่ะ23 38 48
ขออีก15,000
ไม่คิว
โอเค คนนี้13
ปล่อย
โอเคปล่อยเนาะทีเดียวผ่านเลยครับ
แต่หนึ่งดอ ยอมตายเลยเดี๋ยวนี้
โหเฮียกูนั่งคิดเวลาประมาณ10 นาทีเมื่อกี้
เย้เชี่ยนี่บอกกูลำนานนะอีกลวก มีทาย2ใบ ไป แล้วขึ้นมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ยมันขึ้นมือมาอย่างเงี้ยน้อง ไอ้สัตว์ไป อ๋อมึง กูเครียดเลย
อ๋อคอทับใช่ไหม
เออ แม่งเหลือใบหนึ่งไงเด็ก ยีทายสองใบจั่ว กูมาขอทับอีก ไอ้เป็ด คอ
ฟอร์ดอ่ะ ฟอร์ดไว้ไหนครับน้อง
พอไหมครับ พอได้3ตัวเนาะเพราะมีอย่างนี้
มึงจะคออีกเหรอบอร์ดมึงเต็มแล้วนะ มอร์เฟสเป็นเกรดหนึ่งก็จริงแต่มันบูทไม่ได้ใช่ไหมมันได้แค่เกรดเนาะ
ใช่ ไม่เห็นสัตว์รักบูธที่ไหนงั้นหรอ
เห็นที่หน้ามึง กูแย่ละ ทำไอเจ็บไปเยอะกูแย่ละ
เจ้าแกตายตอนนี้เลย อ่ะ
เท่าไหร่ครับ
42,000ที่
33 33,000
การระเบิด
40,000ขอ30,000ใช่ไหม
ใช่ขอ30,000
เนี่ย43,000
42,000ที่
เชี่ยปล่อยดีไหมวะ รอบหลังแรงกว่าไหม
ข้างคาวยืน 7,000 แต่มีบูท
กาดไม่พอว่ะต้องปล่อยเอาทิกว่ะโนทิก โอ้โห
เรียบร้อยโรงเรียนจีน
โนทิก
อุ้ยเฮียนี่ลืมกดเทคกดแอบกดก่อนเลย
มึงลืมบทเทคเหรอเจฟ
กูลืมกดเทคไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วลืมกด อุ้ยชุบมนุษย์ข้างคาวสองตัว
ไม่มีใครเห็นอันนี้
ไม่มีใครเห็นทั้งนั้นเมื่อกี้ ไทม์สโตน
<laughs>
พี่เดียใส่เอฟเฟกต์ไทม์สโตนเนี่ย
กูไม่ใส่
มึงต้องใส่ทุกจุดที่กูทำนะเมื่อกี้ ดีเลย
ขี้ตาย
พี่ตาย
ขี้ตาย
พี่ตายเอาข้างเปิดก่อน
ขี้ตาย เฮียโคตรโคตรหน้าพีจีเลยขี้ตายมา
พี่ตาย
เออวัดเลยขี้ตาย
ฮิว
ฮิวไม่ตาย
ฮิวไม่ตายนะน้องเลยเหรอพลังข้างคาวข้างซ้าย มึงไปเดี๋ยวนี้
ขี้ตายมาดิ
โนทิก
หนึ่งแดมเนาะโนทิกโอ้โหเฮียกูแย่แล้ว
อ่ะ37 47,000
พีจี
PG ไหม
PG
ให้กูนั่งนับอยู่
ผ่านไหม
ผ่าน
กูรอดได้ไงวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูรอดได้ไงอ่ะ อุ้ยมึงจั่วนี่เหรอเข้าเทิร์นจั่วนี่เหรอ
ไม่ใช่เข้าเธอจวดที่เกรดสอง
อ๋อ แล้วใหม่แล้วไงต่อ
กูลงมาตีอ่ะเป็นเหี้ยอะไร
แล้วใหม่แล้วไงต่อ
ตีแวน8 16 16 26มือหมดแล้ว
26
26ครับ25
25
25
PG
อุ้ยอุ้ย เฮียเคสกิลรีไทายทิ้ง1 2 1 2ไล กูปิดเลยแหละ สกิลเนาะ
อือฮึ
กูไม่มีโซ่ด้วย <laughs> ชุบไม่ได้ <laughs> จริงๆ
ไอ้เหี้ยใจบอสข้างนี้เลย แล้วไม่แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อตีแวนครับผมห้ามพีจี
โอ้โหปล่อยขี้ตาย
คีแวนผ่านข้าง
โอ้โห ไปละเก็บเด็กหนีแล้วครับซึมะ
<laughs> ลูอาร์ก็ไม่เท่าไหร่นะ
เก็บเด็กหนีละครับซึมะเช็คแดมฮิวฮิกเกอร์โอ้ยโอ้ย ล้วนแม่งกระจอกว่ะไอ้เหี้ย